สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM 6600 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061 587 8999 หรือ Line @bherb99
สวัสดีค่ะวันนี้ทางทีมข่าวของเราได้ไปเก็บภาพบรรยากาศนะคะ กิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาโรงเรียนเคียนซาพิทยาคมนะคะไฮไลท์ของงานในวันนี้ก็คือจะเป็นเด็กนักเรียนนะคะของโรงเรียนเคียนซาพิทยาคมนะคะ ซึ่งเป็นการแสดงถึงจิตวิญญาณทางด้านวัฒนธรรมของไทยที่สืบทอดกันมายาวนาน ก็คือการแสดงการตีกลองยาวนะคะ แล้วก็ไร่รำแบบไทยๆอย่างสวยงามมากนะคะ ก่อนที่จะไปชมภาพบรรยากาศทั้งหมดในวันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปรับชมช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ ทางสถานีโทรทัศน์บ้านบ้านทีวีช่อง 73 ศูนย์ข่าวภาคใต้ หรือว่าทาง YouTube บก.พรชัยสังดวงยาง Channel ทางเพจบก.พรชัยสังดวงยาง Channel เช่นกันค่ะ
ค่ะในขณะนี้นะคะเราก็กำลังเคลื่อนขบวนพุ่มผ้าป่าไปยังที่จุดประชุมนะคะสำหรับแขกผู้มีเกียรตินะคะที่อาจจะ ไม่ได้ร่วมในขบวนพุ่มผ้าป่านะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
วันนี้วันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นะคะ กิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาโรงเรียนเคียนซาพิทยาคม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนเคียนซาพิทยาคมนะคะ ครบรอบ 51 ปี 5 ทศวรรษ ณ โรงเรียนเคียนซาพิทยาคม ตำบลเคียนซา อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งโรงเรียนเคียนซาพิทยาคมสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพรนะคะ เป็นโรงเรียนประจำอำเภอขนาดใหญ่มุ่งมั่นพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณภาพมาตรฐานสากลอยู่ในระดับมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นด้านการกีฬากิจกรรม หรือว่าทางการศึกษาทักษะการเรียนรู้นะคะ ตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 นะคะก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2517 มีนักเรียนจำนวน 1,717 คน และก็มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 92 คนนะคะ ตั้งอยู่เลขที่ 2 หมู่ 7 ตำบลเคียนซา อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนายอนุพงษ์รัตนธีรกุลเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาแห่งนี้นะคะวันนี้ช่วงเช้าก็ได้มีท่านสันติบุญรอดในอำเภอเคียนซาพร้อมผู้ปกครองเด็กนักเรียนคณะครูโรงเรียนเคียนซาพิทยาคมนะคะ แล้วก็ผอ.โรงเรียนในเขตพื้นที่นะคะ พร้อมไปด้วยทุกภาคส่วน แล้วก็ผู้ปกครองแล้วก็ศิษย์เก่ามาร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีในวันนี้นะคะ เวลา 7:30 ของวันนี้นะคะ มีการลงทะเบียนพุ่มผ้าป่าสามัคคี แล้วก็มีเด็กนักเรียนมัธยมปีที่ 1 แล้วก็ปีที่ 6 นะคะ ได้มีพุ่มผ้าป่าประจำห้องของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็มีขบวนกลองยาวนางรำแล้วก็เด็กนักเรียนผู้ปกครองคณะศิษย์เก่า แล้วก็ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องในวันนี้นะคะ มาร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีนะคะ เมื่อถึงพิธีแห่พุ่มผ้าป่านะคะ บริเวณ โดมของโรงเรียนเคียนซาพิทยาคมนะคะ ก็ได้แห่ไปยังหอประชุมของโรงเรียนเคียนซาพิทยาคมนะคะ เมื่อถึงเวลา 9:30 ของวันนี้นะคะ พระสงฆ์เดินมาถึงก็ได้เข้าสู่พิธีการทางศาสนานะคะ ก็ได้มีผู้ใหญ่สัญญาออมสินนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเคียนซามาเป็นพิธีกรทางศาสนานะคะ แล้วก็ประธานในพิธีก็จะเป็นดร.วชิราภรณ์กาญจนะสสจ๋านะคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 3 จังหวัดสุราษฎร์ธานีคณะกรรมาธิการพลังงานสภาผู้แทนราษฎรนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเข้าสู่พิธีการทางศาสนาท่านก็ได้จุดธูปเทียนโต๊ะหมู่บูชาพระรัตนตรัยนะคะ แล้วก็ทุกคนที่เข้าร่วมพิธีก็ได้ กล่าวคำพระรัตนตรัยพร้อมกันนะคะ พระสงฆ์ก็ได้ให้ศีลให้พรทุกคนก็ได้รับศีลรับพรพร้อมกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มีการกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร แล้วก็ถวายเครื่องไทยธรรม แล้วก็ซองปัจจัยให้แก่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 5 รูปนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนก็ได้มีการกรวดน้ำแล้วก็พระสงฆ์ก็มีการพระพรมน้ำมนต์ให้ด้วยนะคะ วันนี้หลังจากเสร็จพิธีทางการศาสนาแล้วนะคะ ท่านดร.วชิราภรณ์กาญจนะหรือสสจ๋าเขต 3นะคะ ท่านก็ให้ความรู้ดีๆแนะนำพบปะผู้คนที่เข้าร่วมพิธีในวันนี้นะคะ พร้อมไปด้วยผอ.อนุพงศ์รัตนธีรัตกุลนะคะ ซึ่งท่านเป็นผอ.โรงเรียนเคียนซาพิทยาคมวันนี้ ท่านก็กล่าวขอบคุณทุกคนที่มาร่วมบุญกับโรงเรียนเคียนซาพิทยาคมเป็นอย่างดีมากนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยแล้วก็ฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากท่านกันนะคะ เชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายอนุพงศ์รัตนธีรกุลนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนเคียนซาพิทยาคมวันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ทุกท่านนะครับมาร่วมในกิจกรรมทอดพระป่าของโรงเรียนนะครับเราจัดกิจกรรมทอดพระป่าในการครบรอบ 51 ปีของโรงเรียนเคียนซาพิทยาคมนะครับเป็นการจัด 5 ทศวรรษของโรงเรียนเคียนซาเพื่อที่จะหาเงินรายได้นะครับสมทบทุนในการพัฒนาโรงเรียนในด้านต่างๆนะครับแล้วก็วันนี้เราเองก็ได้รับความร่วมมือจากหลากหลายภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางคณะครูนักเรียนผู้ปกครองชุมชนรวมทั้งศิษย์เก่าก็จะเข้ามาร่วมในกิจกรรมของพวกเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ ท่านผอ.อยากจะฝากอะไรถึงพุทธบริษัทที่เดินทางมาร่วมบุญให้กับโรงเรียนที่นี่บ้างนะคะ
ครับผมเองก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับเพราะว่าเราถือว่าโรงเรียนเคียนซาพิทยาคมเนี่ยเป็นโรงเรียนของชุมชนดังนั้นการที่มีชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนโรงเรียนเนี่ยถือว่าเป็นการทำบุญแล้วก็เป็นการพัฒนาโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ จะได้เป็นที่ ใช้ในการศึกษาของบุตรหลานของพวกเราต่อไปในอนาคตภายภาคหน้าครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอมรรัตน์โพเพชร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพรค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ท่านได้เดินทางมาที่โรงเรียนเคียนซาพิทยาคมนะคะ ท่านเห็นความสำคัญเกี่ยวกับสถาบันการศึกษาและก็ทางศาสนาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของกิจกรรมในวันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมที่ดีอย่างหนึ่งในเรื่องของการสร้าง ความร่วมมือนะคะระหว่างผู้ปกครองชุมชนนะคะและก็ทางโรงเรียน รวมถึงในส่วนของหัวหน้าส่วนราชการในท้องที่นะคะทุกภาคส่วนเขตพื้นที่ด้วยนะคะที่จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในการระดมทรัพยากรนะคะช่วยเหลือโรงเรียนในเรื่องของการสร้างหลังคานะคะระหว่างทางเดิน โรงอาหารและก็ห้องประชุมค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่โรงเรียนเนี่ยได้สร้างกิจกรรมในการมีส่วนร่วมนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือผลที่จะเกิดเนี่ยจะเกิดกับตัวผู้เรียนในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในโอกาสต่อไปค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวอรประภาชุประดิษฐ์ค่ะชื่อเล่นชื่อข้าวก็ตอนนี้นะคะอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ อยู่เรียนเคียนซามาตั้งแต่อยู่ชั้นม.1 จนถึงม.6 ตอนนี้ปัจจุบันเลยค่ะ หนูนะคะดำรงตำแหน่งคณะกรรมการสภาเรียนเป็นตำแหน่งเลขานุการค่ะ ที่นี่นะคะเป็นโรงเรียนที่อบอุ่นและก็น่าอยู่มากๆเลยค่ะ ที่สำคัญก็คือมีบรรยากาศร่มรื่น มีสภาพแวดล้อมที่ดีและก็น่ารักค่ะ มีพวกเรานะคะสามารถพูดได้ทั้งหมด 3 ภาษาค่ะ เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และก็ภาษาจีน
ไม่ทราบว่าตั้งแต่น้องได้ศึกษาที่นี่ผลการตอบรับจากคุณครูและอาจารย์ที่ให้ความรู้นี้น้องคิดว่าอยู่ในระดับมาตรฐานใดคะของโรงเรียนเคียนซาพิทยาคมค่ะ
ก็อยู่ในสถานระดับที่ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าให้เต็ม10นะคะ หนูก็ให้เต็ม10เลยค่ะ เพราะครูที่นี่น่ารักมากๆ ไม่หวงความรู้เลยค่ะ เรามีเพื่อนๆพี่น้องๆนะคะ ที่เราช่วย support กันตลอดเวลาด้วยค่ะ
ค่ะอยากจะฝากอะไรน้องๆรุ่นหลังที่เข้ามาศึกษาต่อที่นี่อย่างไรบ้างคะ
ก็ขอให้น้องๆนะคะ เข้ามาอยู่ในสถานที่แห่งนี้อย่างมีความสุขค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเป็นสถานที่อบอุ่นจริง ๆ เลยค่ะ พี่นะคะได้มีโอกาสทำหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นวิทยากรเป็นผู้สุนทรพจน์หรือว่าไปแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ต่างๆนะคะ ก็ได้รับรางวัลกลับมาได้เงินรางวัลกลับบ้านด้วยค่ะ
อยากจะขอบคุณผู้อำนวยการและก็คณะครูบุคลากรทางการศึกษาอย่างไรบ้างคะสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณ ท่านรองผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการและก็คณะครูทุกท่านนะคะ ที่ได้มีโอกาสจัดกิจกรรมสถาปนาโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นมาค่ะทำให้เราได้เห็นคุณค่าของสถาบันมากขึ้น
นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของวันนี้นะคะ กิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาโรงเรียนเคียนซาพิทยาคมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนเคียนซาพิทยาคมนะคะครบรอบ 51 ปี 5 ทศวรรษณโรงเรียนเคียนซาพิทยาคมนะคะ ให้การสนับสนุนทีมข่าวโดยลานเทศักดิ์ชัยปาล์มนะคะ บริหารงานโดยสจวัชรินทร์สุขใสหรือว่าสจบอยเขต2อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ท่านผู้ชมสามารถเดินทางไปจำหน่ายปาล์มน้ำมันและก็ยางพาราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างอำเภออำเภอเคียนซาอำเภอพนมอำเภอกาญจนดิษฐ์และก็อำเภอเวียงสาและหลาย ๆอำเภอนะคะ ที่ ลานเทศักดิ์ชัยปาล์มนะคะ ดิฉันนางสาวเรนูธาราพรผู้ประกาศข่าวโดยบก.พรชัยสังดวงยางหัวหน้าทีมข่าวแม่บ้านทีวีช่อง 73 สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM 6600 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061 587 8999 หรือ Line @bherb99.